ขอพระเจ้าช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราสิครับพี่น้องครับเพื่อถวายเกียรติพระเจ้ามากขึ้น เราปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตทุกวัน ขอพระเจ้าช่วยเราเราจะเปลี่ยนแปลงทุกวันเช้าพรุ่งนี้จะไม่เหมือนวันนี้เพราะเราจะเปลี่ยนแปลงไปอีกพระองค์เจ้าข้า โอ้ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า ขอพระเจ้าช่วยเราด้วยเถิดพระองค์เจ้าโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์นั้น ฮาเลลูยาจะร้องเพลงนี้ด้วยกันที่ ผมได้พูดสักครู่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเอเมน ยืนขึ้นนะครับเอเมน เปลี่ยนแปลงชีวิตข้า เปลี่ยนทุกวันเวลา เปลี่ยนแปลงชีวิตข้า ให้เป็นเหมือนพระองค์อีกสักครั้งหนึ่งครับเปลี่ยนแปลงชีวิตข้าโอ้เปลี่ยนแปลงชีวิตข้าออกมาจากใจของเรา ขอให้เป็นเช่นนั้นเถิดพระเจ้าแต่วันเวลา เปลี่ยนแปลงชีวิตข้า ให้เป็นเหมือนพระองค์พระองค์เป็นช่างปั้น พระองค์เป็นช่างปั้น ข้าเป็นดินไหลข้า โอ้ โปรดเถิดข้าขอวิงวอน อันตามแบบเรา เปลี่ยนแปลงชีวิตข้า เปลี่ยนทุกวันเวลา
ทุกวัน
เวลา เปลี่ยนแปลงชีวิตข้า ให้เป็นเหมือนพระ ในระหว่างที่ดนตรีบรรเลงต่อไปพี่น้องให้เราคิดถึงสักอย่างหนึ่งที่อยากเปลี่ยน ให้คิดถึงบางสิ่งบางอย่างที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงอย่างเจาะจงพระเจ้าก็เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้เถิดพระองค์เจ้าข้า เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้เถิดอย่างเจาะจงโอ้พระเจ้าข้า บางด้านจะเป็นคำพูดบางด้านเป็นการกระทำบางด้านจะเป็นวิถีชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราทั้งหลายเถิดพระเจ้าของเราตามแบบเรา เปลี่ยนแปลงชีวิตข้าเปลี่ยนแปลงชีวิตข้า เปลี่ ยนทุกวันเวลา เปลี่ยนแปลงชีวิตข้า ให้เป็นเหมือนพระองค์ โอ้พระเจ้าข้าขอเปลี่ยนแปลงเราด้วยกันไม่มีใครสักคนหนึ่งเลยที่พระองค์ละไปพระองค์เลยไปพระองค์ผ่านไปเปลี่ยนแปลงเราทั้งหลายแต่ละคนเถิดพระองค์เจ้าข้าตามน้ำพระทัยของพระเปลี่ยนเราเป็นเหมือนของพระเยซูคริสต์เหมือนกับพระองค์มากขึ้นทุกวันอยู่ในมาตรฐานของพระองค์มากขึ้นทุกวันและทุกวัน โอ้ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า ให้เป็นเหมือนพระองค์พระเจ้าอวยพรครับเอเมนฮาเลลูยา